เอ็ม โฟร์ ยู จัดมาแล้วสองปี รวมเจ็ดรุ่นแล้วค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่อตอกย้ำอุดมการณ์และเป้าหมายการเป็นยอดนักสร้างบารมี สามารถเป็นต้นบุญแบบที่ดีแก่รุ่นน้องดีมากลูก หรือเพื่อการมาช่วยงานพระพุทธศาสนา โดยเป็นสมาชิกในองค์กรค่ะโอ้ยสาธุ รุ่นล่าสุดคือรุ่นที่เจ็ดจัดขึ้นที่สวนสุขสบาย ปิงโค้งจังหวัดเชียงใหม่ โอ้ไม่ได้ไปมาสิบปีแล้ว ตรงนี้มีน้ำพุด้วยนะ น้ำพุร้อน ติดริมปิงเลย และครูวิทยาก็ให้เขาทำที่อาบ น้ำพุร้อนนะ ติดติดริมปิงเลย ติดน้ำเลยแหละ คือไปนั่งแช่ ไอไออุ่นแล้วมือเล่นน้ำปิง วักวักวัก วักเล่นไปเรื่อยๆเล่น ก็เพลินดี ดู ดีเหมือนกันเนอะ สวยจ้าตรงนั้น ไปแล้วสบายสบายใจแต่ก่อนยังพาทีมไปฝึกการทำงานเป็นทีม ให้กั้นเขื่อน อืมกั้นเขื่อนเอาหินในท้องน้ำเนี่ยเอามาก่อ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 เป็นเขื่อน ก็จะฝึกดูงานเล็กๆแค่นี้ทำไหวไหม ทำงานเป็นทีมได้ไหม แต่แล้วก็ทำได้ เพราะเราจะต้องไปทำงานใหญ่ต่อไปในอนาคตซึ่งทำตามลำพังไม่ได้ต้องเป็นทีม ก็จะฝึกจากสิ่งเล็กๆเนี่ยเล็กๆไปเรื่อยๆโอ้ตรงนี้ดีนะ เนี่ยอืมแช่น้ำร้อน น้ำแร่ อาบน้ำแร่แช่น้ำร้อน เอามือวักน้ำปิงอ๋อ แล้วเวลาฝนตกลงมานี่นะโอ้เราคิดดูสิบรรยากาศขนาดไหนเพราะมันอยู่กลางแจ้ง นี่ฝน บนฟ้าก็ตกลงมา ตัวเราก็ แช่น้ำร้อนน้ำแร่มือก็วักน้ำปิงมันกี่น้ำก็ไปแล้วเนี่ย นี่ดูสิจ๊ะไม่ธรรมดาหรอกที่ตรงนี้เนี่ย